อ่าโดนแดดแล้ววะเฮ้ย โดนแดดแล้วเฮ้ย ขากลับกูจะกลับบ้านไหมล่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เฮงๆรวยๆค่ะเอาเอาเอา
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเคขอไม่
แวบเดียวแวบหนึ่งเอาแวบหนึ่งมาม่า
อ่ะอวยพรเมียหน่อยอวยพรเมียหน่อย
เฮงๆรวยๆค่ะเอาเอาเอา อ่าโดนแดดแล้ววะเฮ้ย โดนแดดแล้วเฮ้ย ขากลับกูจะกลับบ้านไหมล่ะ อ้าวกลับก่อน เปลี่ยนที่นอนครับ ไม่เคยรู้เลยว่าเลือดออกทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย สามเดือนกว่า มีผลครับ กลายเป็นว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นลมหมดสติ ในห้องน้ำสามรอบ ก็สงสัยทำไมอ้อ ปรากฏว่าขาดเลือดครับ ขาดเลือด ขาดเลือดก็ขาดอะไรได้ครับมะ
ขาดเลือด ขาดธาตุเหล็ก ขาดเกลือแร่ ขาดน้ำ
เออขาดทุกอย่าง
ขาดทุกอย่าง
ก็เลย
ที่เป็นสารอาหารในร่างกาย
ก็เลยสงสัยมาโรงพยาบาลก็เลยต้องแอดมิทครับ ไม่รู้ว่ากี่วันครับน่าจะเดือหลายวันเหมือนกันครับสักแค่สิบวัน เพราะว่า ต้องให้ร่างกายให้เลือดกลับเข้าที่เดิมแล้วกลับบ้านจะกลับบ้านได้